ตั้งแต่พ่อพาฉันย้ายมาที่นี่ ฉันถึงกับกินไม่ได้ นอนไม่หลับ กลัวว่าสิ่งใหม่ๆ ที่ฉันต้องพบเจอ จะเลวร้ายสำหรับฉัน แต่ไม่เป็นไรหรอก เพราะฉันคิดว่าพ่อคงมีเหตุผลของพ่อ ที่พาฉันย้ายมาที่นี่ มาพบเจอกับสิ่งที่ฉันไม่เคยรู้จัก
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
มีอะไรมาอวดวะ
ฉันก็มี
ฉันมี ฉันก็มี ฉันมีการรวม
เพราะลูกฉันก็หลอกกว่าไง
ฉันหลอกกว่า ฉันมีการรวมอ่ะ ฉันมีครบเลยนะ
โยกเรามีเรื่องรบกวนเธอหน่อยดิ พรุ่งนี้วันเกิดแม่เราอะ เราขอยืมเงินเธอสักสองสามร้อยหน่อยได้ไหมอะ
อืม เรามีเกือบสี่ร้อยอ่ะ เราให้เธอหมดกระเป๋าเลยก็ได้
ขอบคุณนะ
บัวแก้ว เบิ่งเด็กใหม่นี่น่ะ นั่งกินข้าวคนเดียวมาหลายมื้อแล้ว
เขาว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเขาจัดการเอง เป็นอะไรอ่ะ
อืม
เออ บอกมาเถอะนะไม่เป็นไรหรอก
เอิ่ม พวกนั้นยืมตังค์เราเราไม่คืนอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพวกฉันจัดการให้เอง อ่ะ ขนมแก้เครียด
ขอบคุณนะ
แล้ววันเสาร์นี้เธอว่างป่ะเดี๋ยวพวกฉันพาไปทำอะไรสนุกสนุก
ก็พอว่างอยู่นะ
เดี๋ยวฉันส่งโลไปให้มาตามที่ฉันบอกนะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวพวกฉันไปก่อนนะ บ๊ายบาย
อืม
ไปกันเถอะ ป้านใดยกสิมาเนี่ยถ่าโดนแล้วเด้ ปานนี่ยังบ่มาอยู่
บ่กล้ามาแล้วล่ะมั้ง
เอาฮันเดมาละ
โทษทีเรามาช้า
มาช้าไม่เป็นไรดีกว่าไม่มาปะ หยกไปไหนอะ
เราอยู่นี่
โอ๊ยนี่แม่บอกว่าไม่นานกันดอก
ทำอะไรอ่ะอยากลองทำบ้าง
เอามาดิ ลองทำ
คืออะไรอ่ะ
ก็แกงหน่อไม้ไง
เอิมสีมันไม่น่ากินเลยนะ
เออ ลองกินดูอ่ะ กินแล้วจะติดใจ เป็นไง
หืม อร่อยดีนะ แต่สีมันไม่น่ากินไปหน่อย
ลองกินมันปูดูสิ อร่อยไม่แพ้กันเลยนะ
ก่อนหน้านี้ฉันไม่แน่ใจที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆ แต่บางครั้งเราอาจต้องสัมผัสลิ้มรสดูก่อน ถึงจะรู้ว่า สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงชนิตาตันหยง ชื่อเล่นชื่อหยกค่ะ มาจากกรุงเทพมหานคร ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่รู้ว่ารักก็พอ